ครูเขาว่า
เปล่า
สอนมาบอกมานี่วีค11มันก็ยังตบหัวมาอยู่ปอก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 
ใครเนาะ
อย่างเงี้ยเรียกว่าสอนไม่จำ
แต่สวยอ่ะคนนั้น
สวยที่สุด
ไม่เกี่ยวอะไรกับความจำ
แม็กมีอะไรจะพูดนะดูหน้าเหมือนนั้น
คือแบบเวลาอารมณ์ขึ้นมันจะชอบอย่างนี้
เหมือนแม็กมีอะไรจะพูดหน้าตาขึ้น
เข้าใจเข้าใจ
เดือดร้อน
เข้าใจใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะลืมว่ามันมี
เขาติดไง
จะเป็นมืออาชีพอ่ะ
เก๋เขาติดตอนที่ ช่วงนั้นอยู่กับพระอภัยมณีบ่อย
อันนี้คือ
มันคงจะเจริญนะพี่น้อง
มันรู้แล้วว่าวี11แล้วให้มันออกก็ไม่ทันแล้ว
ไม่เก็ตมุกเด็กคนนั้นน่าเจริญไปตรงไปโต๊ะ
เวลาตามหาพระอภัยเขาติด
ได้
ครูแก๊ปมีอะไรกับทีไหม
มีอะไรกับทีไหมมีอะไรกับทีไหม
ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่ว่าทีอยากได้
พออยู่หน้ามันไม่มีอะไรครับนั่นอยู่อาทิตย์ที่แล้วด่าม
กำลังจะมีพี่ต้องมีอะไรมาบทมาก่อน
อ๋อ
พูดเกือบ2 ชั่วโมงครับพี่
น้องบาง ยุตลอด
มี ทีมีทุกอย่างที่ทุกคนบอกแหละแต่ว่าทีไม่มี2 อย่างคือ ความใจเย็นกับสมาธิ ใช่ไหม ทุกอย่างมันเลยหายไปหมดเลยอย่างเวลาซ้อมเนี่ยทีก็จะซ้อมปุ๊บไป
อย่าพูดกับเขาดิอย่าพูดกับเขาต้องพูดผ่านประธาน
ทีอะพี่
เราประชุมสภาอยู่เราจะพูด direct ไม่ได้
เขาจะแบบว่ามีความใจร้อนเวลาซ้อมเวลาอะไรเงี้ยมันเลยตัวรายละเอียดเลยเก็บไม่หมด แล้วก็ การมีสมาธิเขาก็ยังไม่มี
ครับ
เพราะว่าบางทีพออย่างที่ครูกบบอกว่าพอร้องได้เสร็จปุ๊บกลับมาอีกทีมันร้องไม่เป็น
ลืมเลย
นั่นแหละคือไม่มีสมาธิ
ครับ
มีตอนเรียน
ก็เลยอยากได้จากทีก็สองเรื่องนี้แหละครับ
ส่องกระจก
จับผมตลอดเวลาจนแบบว่า
ก็มันเป็นนกหงส์หยกตอนเด็กมันเป็นนกนะมันโตเป็นคน
ตอนแรกไม่ค่อยเป็นไงครูหลังๆแบบ
หลังๆเป็นเยอะเหรอ
เป็นเยอะมากแล้วก็พูดไปแล้วก็เหมือนไม่ฟัง ก็เลยชอบเฉ่งฟังหรือเปล่าพี่เกียจพูดหลายรอบพูดเรื่องเดิมด้วย
ไม่มี eye contact
ครับ
เพราะไป contact อยู่กับ The Mirror
The Mirror
Man in the Mirror
อ๋อยังติดอยู่สัปดาห์นั้น
โอเค
นั่นแหละครับสองอย่าง
acting ว่าไงครับ
acting กับเซอร์ไพรส์ทีนะ คือตอนแรกอะคิดว่าน่าจะเล่นละครไม่ดี
ครับ
แต่ปรากฏว่าเด็กคนนี้มีคือในเพราะว่ามันมีอารมณ์เยอะอะ พอคนมีอารมณ์เยอะมันก็เลยทำเรื่องของการ
เทสโทสเตอโรนสูง
ทำเรื่องของการแสดงได้ ครูว่าที มีพัฒนาการเรื่องของการแสดงแต่ว่า
ประธานครับ
จะต้อง
ประธานกำลังทานอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ
ประธานกำลังแทะแกะอยู่
การเป็นประธานต้องทานจานใหญ่
จานใหญ่มาก คือท่านประธานนะคะคือเด็กคนนี้ค่ะคือแบบว่า ดันก็ ดันคิด
นิดนึงนะคะ น้องเขาแบบดีใจ ช็อกโกแลตละลาย
เอาไปเวฟ
ขอบคุณมากค่ะ
มัชเมลโล่มันละลายแล้วเลย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่กล่าวว่าเรามันเย็น
อุ้ยแต่อร่อยนะอย่างเงี้ย
ความหวัง
ลงตัวกันใหม่
จุ่มเลยช่วงนี้จุ่มไปเลยแล้วก็รอเย็น
มันน่าจะอร่อยนะคะ
รสชาติใหม่
ต่อ
เอาเหรอคะ
เรื่องฟองดู
เรื่องอาหารแล้วดิฉันไม่มีสมาธิ
มองกันโอ
คือเป็นห่วงเรื่องเดียว
ครับ
เรื่องของการฟังนี่แหละ เป็นเรื่องเดียวกับ The Voice เวลาเล่นละครก็ต้องฟังด้วยจริง ๆ การฟังจริง ๆ แปลว่าอะไร
ฟังแล้วเข้าใจฟังแล้วรู้สึก
คือ
ฟังแล้วจับใจความได้
acting ก็คือปฏิกิริยาใช่ไหม acting is reacting reaction เนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังเราก็จะมีปฏิกิริยาโต้ตอบเหมือนเล่นปิงปอง ทีนี้พอไม่ฟังปุ๊บเนี่ย เวลาที่เราคนเขาส่งอะไรมาปุ๊บเราโมแต่เล่นของเราเนี่ย เราจะรู้เลย
ฟังไม่จริงคือฟังแค่ว่า เขาจะพูดอะไรเสร็จตรงไหนแล้วเราจะต่อตรงไหน
ใช่
กลายเป็นคิว
ไอ้อย่างนี้ใหม่เด็กใหม่ก็เป็นเนาะ
ค่ะก็ตรงนั้นแหละที่อย่าพะวงกับตัวแต่ตัวเองมากคือเราต้องมี partner หรือเราต้องมีคู่เล่นบนเวทีอะไรเงี้ยค่ะในเรื่องของการแสดง
มีพลิกบทบาทนะ week เนี้ยใช่ไหม
ใช่
แล้ว
เป็น
ไหนบอกครูรักมีพลิกบทบาทอะไร
ต้องให้ครูซอก่อนครับ
แกล้งเขาบอกว่าเนี่ยทีบอกเอ้ยครูบทผมอ่ะผมไม่เห็นที่บทบาทตรงไหนเลยบอกพีคทำไมจะไม่พีคบทเขียนไว้ว่ารูปหล่อ รอเล่น
จริงๆเป็นคนหล่อ
เรื่องเดินอ่ะอย่าลืมนะที่ครูบอกเดินบนเวทีอ่ะละครเวทีต่อให้เราสวมบทบาทเป็นอีกคนนึงเราก็ยังเป็นคนเข้าใจปะ เพราะใช้วิธีการเดินก็ไปเดินธรรมชาติเหมือนมนุษย์นี่แหละ ไม่ต้องไปเดินเก่งเป็นแบบดีไซน์ท่าเดิน
เราเห็นแล้วล่ะ
ครู
เพียงคำเดียวที่ปรารถนา แล้วเพลงมันช้าอยู่
ปัญหาก็คือการเคลื่อนไหวแต่ว่าในเรื่องของการแสดงออกทางสีหน้าอะไรดีมากโดยเฉพาะน้ำเสียงกับการใช้สายตาเนี่ย สายตาดีมากนะนึกว่าจะเหมาะกับการแสดง
ภาพได้
นึกว่าทีต้องไปเอาดีทางด้านการแสดงภาพยนตร์
ด้วย ผมเล่นเลย
จะร้องเพลง
ไงแล้วก็ช่วยกัน
แต่เสียงเขาหล่อนะเขาเป็นคนเสียงหล่อบ
นเวทีนะแสดง
เล่นละครเหมือนละครวิทยุอะ เล่นละครแล้วเสียงเป็นแบบ
ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากันเลย
โอเคครบ
เอ๊ะขอบคุณครับ
ทีจะมีความต่างตรงที่ว่า คือพอเมื่อคิดว่าทำการแสดงปั๊บ เจ๊งเลย สมมติอย่างเราคุยกันเราบอกว่าทีเป็นคนสมาธิดีขึ้นอะไรขึ้นแต่เราบอกว่าครูรักทำการแสดง5 4 3 2ทีเนี่ยเป็นคนที่มีความ ตั้งใจสูงเห็นไหมมันไม่เหมือนที่เราคุยกัน พอทีเริ่มทำการแสดงปุ๊บ เสียงก็เปลี่ยน movement ก็เปลี่ยน แต่จริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนไปเป็น character นั้นนะมันเปลี่ยนไปเป็นอะไรที่ทีกำลังสร้างขึ้น ที่ทีคิดว่านี่คือการแสดง ทั้งเสียงทั้ง movement มันจะเกิดทันที ลองทิ้งไปอ่ะไม่ทำการแสดง ทำจริง ทำเหมือนที่เราทำในชีวิตประจำวัน อะไรเงี้ย
อย่าคิดว่ามันเป็นการ
ไม่งั้นปุ๊บพอบอกการแสดงปุ๊บเดินก็ผิดไปละ เสียงก็ไม่ใช่ละ อย่าคิดว่าทำการแสดงคิดว่าเป็นจริง
ก็เป็นตัวเราสิครับ100%
มันไม่เป็น100%ครับ
เราต้องอยู่กับสถานการณ์นั้นสิคะว่าแบบ เราคิดแบบตัวละครนั้นเขาคิด
รู้สึกอย่างตัวละครรู้สึก
เราคิดแบบตัวละครนั้นเขาคิดถ้าตอนนี้คุณเก๋ลาดไอ้ซุปใส่หัวทีทีจะทำไง
ลุกขึ้นมาถีบหน้า
มันก็ต้องอย่างนั้นใช่ไหมมันก็มาถีบครูแก๊ปก็ได้เลย
เพราะมันใกล้กว่า เอาเลย
คือถ้าเราโดนตัวละครโดนอะไรในเรื่องเขาจะมีเราต้องคิดไปก่อน
โอเคต่อไปนี่เราประชุมครูเราไม่ได้สอนเด็ก